ครับต่อไปต้นที่2นะครับ ก็เช่นเคยนะครับ อันนี้เราดิดใบออกเลยนะครับ เพื่อให้สะดวกแก่การทำงานนะครับ แล้วก็ กรีดตรงนี้แล้วก็ ตรงกลางครับรากจะออกตรงนี้นะครับ ด้านบนแล้วก็รอให้ตุ้มตอนอยู่ตรงกลางนะครับ นี่ครับแล้วก็ใช้เชือกฟางรัดนะครับ เสร็จแล้วก็จะใช้อลูมิเนียมฟอยล์นะห่อ นะครับ ซื้อมาร้าน ที่ขายทุกอย่าง20นะครับ เสร็จแล้วเราก็กรีดอลูมิเนียมฟอยล์นะครับด้วยคัตเตอร์นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะห่ออย่างนี้ครับ เป็นอันเสร็จนะครับนี่แหละครับ วิธีการตอนในฤดูแล้งนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ